อันนี้ได้สองปีปลาย
สวัสดีครับ วันนี้บริษัทเมยา สองพันสิบแปด ขึ้นมาเยี่ยมชมสวนโกโก้ที่อำเภอเวียงแหงนะครับ ของลูกไร่นะครับ ปลูกไปหนึ่งเดือนนะ ปลูกปลูกแซมสวนมะม่วง อายุการปลูกได้หนึ่งเดือน ผ่านความหนาวมาครับ ความหนาวที่เวียงแหงหนาวช่วงหนาวสุดๆก็คืออยู่ที่ แปดเก้า องศานะครับ เรามาดูโกโก้ของเรานะครับ ว่าผ่านความหนาวมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ฮะ สภาพอาจจะมีใบเหี่ยวบ้างแต่ว่าโดยรวมถือว่าโอเคครับ สดใสนะฮะ ต้นสมบูรณ์ครับ นี่ปลูกได้หนึ่งเดือน ต้นขนาดนี้ถือว่าโอเคเลยนะฮะ และหลายต้นก็เป็นเหมือนกันแบบนี้หมดครับ ลองดูนะฮะ มะม่วงออกช่อดีนะครับ นี่ เห็นไหมครับนะฮะ งามนะครับ สวยงามนะฮะ ถือว่าปกติครับเราลองผลัดใบใหม่ นี่ฮะ อันนี้ก็เริ่มเริ่มแตกใบใหม่ออกมาเห็นไหมฮะ นี่ครับ เริ่มแตกใบใหม่ออกมาแล้วนะฮะ ลองดูนะครับ อันนี้ทดลองปลูกอยู่ สองร้อยต้นนะครับ ในแปลงนี้นะฮะ นะครับ วันนี้เราก็ให้คำแนะนำของเกษตรกรนะเรื่องการทำหลุมใหม่การดูแล หลังจากผ่านความหนาวมาเป็นยังไงบ้างนะครับ เราวันนี้เราเราเข้ามาแนะนำครับ แล้วต่อไปฝั่งที่เป็นแปลงกระเทียมแปลงหอมฝั่งนี้นะครับ เนื้อที่อยู่ประมาณเกือบเกือบสิบไร่นะฮะ ลองมาดูนะครับ ไปสุดโน่นนะฮะ เดี๋ยวพอเข้าหน้าร้อนหมดหนาวนี่เก็บหอมกระเทียมแล้วเขาก็จะทำแปลงปลูกโกโก้เพิ่มนะครับ เนี่ย ถามว่าทำไมโกโก้เจอความหนาว ยังดูสดใสได้แบบนี้นะครับ เพราะว่าเราใช้ ปุ๋ยยาของบริษัท เมยาที่เราแนะนำให้ใช้นะครับ ลองดูนะครับ ความงามความสวย นี่ครับ แต่ก็มีบ้างที่ใบอาจจะเหี่ยวๆเหลืองๆนะครับ เพราะโดนโดนน้ำค้างนะฮะ แต่โดยปกติก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อายุหนึ่งเดือน ได้ประมาณนี้ถือว่าโอเคแล้วครับ กับความหนาว แปดเก้า องศานะครับ บนดอยเวียงแหง โอเค คลิปนี้สั้นๆ แค่นี้ก่อนนะครับผม นู่นครับ ผู้หมวดกับเจ้าของกำลังคุยกันอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ เจ้าของสวน โอเค สวัสดีครับผม